สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดลัคนาสถิตราศีมีน ในเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของการงานที่มั่นคง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ และมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดวงดาวโคจรเข้าสู่เดือนตุลาคมดังนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมาก็เป็นดาวพระอังคาร ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ เก้า ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระพุธ ยกเข้าสู่ราศีตุลวันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักองศาวันที่ สอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมานะคะ ดาวพระพุธนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ยกเข้าสู่ราศีกันอีกครั้งในวันที่ สิบ ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักองศาในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพฤหัสบดี ยกเข้าสู่ราศีธนูในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพระศุกร์ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระเสาร์ ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึง สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระราหู ยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นดาวนะคะ ที่โคจรยกย้ายประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาราศีท่าน โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ ราศีมีนหรือ ลัคนาราศีมีน เป็นราศีแห่งปลายธาตุน้ำ ฉะนั้นจึงเป็นน้ำ แห่งการเคลื่อนที่หรือการไหล คนราศีนี้ส่วนใหญ่มักจะอยู่ไม่นิ่ง ชอบการเปลี่ยนแปลงและรักธรรมชาติ ด้วยความที่เกิด ภพวินาศของดวงเมือง และก็ มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ฉะนั้นจึงเป็นราศีแห่งอารมณ์ที่ลึกซึ้งและลี้ลับ และเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่เบื้องหลังประเภทปิดทองหลังพระ เป็นคนที่มีความรอบรู้ จิตใจดี มีเมตตาธรรมสูง รักในเรื่องของงานสังคม โลโก้ประจำราศีปลาสองตัวว่ายน้ำสวนทางกัน บางครั้งจะเป็นคนที่สับสนในเรื่องของความคิดหรือการกระทำ ดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวพฤหัสบดี โคจรสู่เรือนกรรมะคือ การงานหน้าที่ความรับผิดชอบ และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความ หนักแน่นมั่นคงและถาวร ฉะนั้นจึงเป็นช่วงห้วงเวลาในการที่ท่านจะ มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน และก็ มีความรุ่งโรจน์ความสำเร็จ ในเรื่องของเป้าหมาย การงาน และ ถัดมานะคะก็เป็นดาวมฤตยูที่โคจรนำหน้าเป็นสุญญพาหะ จึงเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง ฉะนั้นในช่วงนี้จึง มีโอกาสที่จะสามารถตั้งตัวตั้งตนหรือ ร่ำรวยมั่นคง ดุจดังมีความรุ่งโรจน์ได้เงินอย่าง ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันนะคะ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมีน ในช่วงของวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนของสุภะด้วย สุภะนี่คือความสุขความสำเร็จ เป้าหมายของชีวิตหรือการครองชีวิต และก็มาจากเรือนของกดุมภะคือการเงินหรือรายได้ ฉะนั้นท่านจึงจะต้องมีความ กระตือรือร้น มีความขยันขันแข็ง ความมุ่งมั่นและความ เอาจริงเอาจัง ก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินหรือรายได้ นะคะ ดาวพระราหู โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในเรือนของสัจจะคือเพื่อน สังคมการเดินทางระยะใกล้นะคะ หรือพี่น้องท้องเดียวกัน และมาจากเรือนของวินาศ คือปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือปัญหาแบบไม่คาดคิด เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนของสัจจะ จึงเกี่ยวข้องกับได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ นะคะ ฉะนั้น ในช่วงนี้เมื่อวินาศโคจรเข้าสู่เรือนของสัจจะ อาจจะมี ในเรื่องของปัญหาบางประการ ฉะนั้นการคบเพื่อน หรือการที่มีคนเข้ามาติดต่อหรือมาทำธุรกรรมหรือทำอะไรกับเรานะคะ อาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ ถัดมาก็เป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในเรือนของอริ อริคืออุปสรรคและปัญหาและมาจากเรือนของมรณะด้วย ฉะนั้นท่านอาจจะต้องพึงระวัง ซึ่งอาจจะส่งผลในบางประการเกี่ยวกับเรื่องของ สังคมรอบข้างอาจจะนำปัญหามาให้ท่าน สอง หรือเพื่อนอาจจะเป็นศัตรู สาม อาจจะมีปัญหาบางประการกันนะคะ ในเรื่องของความคิดหรือการกระทำไม่ตรงกัน ฉะนั้นใน เรือนของสัจจะ ที่ดาวพระราหูโคจรเข้ามาจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนอาจจะนำปัญหามาให้ท่าน ฉะนั้นการที่จะทำอะไร จะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ สังคมรอบข้างหรือเพื่อน มีเกณฑ์วุ่นวายใจทำให้เรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ มีเรื่องไม่สบายใจ ดาวพุธจะโคจร ยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนพันธุ คือ วงศาคณาญาติ บ้านที่ดินและหลักทรัพย์ และมาจากเรือน ปัตตนิคือหุ้นส่วนคู่ครองคู่กรณีหรือพันธมิตร จึงส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง จากที่ผ่านมาอาจจะติดติดขัดขัดมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อหรือในเรื่องของเอกสารการทำสัญญา หรือมีปัญหาในเรื่องของ เออคนที่เข้ามาติดต่อแล้วก็ อาจจะไม่ได้รับข่าวดี อาจจะมีปัญหาทำให้มีเกณฑ์การคลาดเคลื่อนไป หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักคู่ครองไม่ลงตัวกัน ทำอะไรแล้วติดติดขัดขัด ในจังหวะตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การติดต่อการค้าขายการเจรจาก็จะมีเกณฑ์ที่จะส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ และก็จะมีในเรื่องของ การทำในเรื่องของนิติกรรมสัญญานะคะ ส่งผลในเรื่องที่ดี ในเรื่องของ เอ่อธุรกิจในเรื่องของการค้าขายหรือมีพันธมิตรเข้ามา ทำให้ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ประกอบด้วยนะคะ ดาวพระเกตนะคะ โคจรยกย้ายเข้าสู่ ราศีมังกรในเรือนของราภะ จึงทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะ ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอำนวยผล ในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์โคจรยกเข้าสู่ ราศีธนูในเรือนของกัมมะ กรรมะคือการงาน ดาวพระเสาร์มาจากเรือนของลาภะ ฉะนั้นท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนนะคะ ในเรื่องของความเป็นนักสู้ ในเรื่องของความอดทน ความเหน็ดความเหนื่อยนะคะ ฉะนั้นดวงชะตาจึงมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ความสำเร็จนะคะ และเป้าหมายของท่านที่ทำจะมีเกณฑ์ที่น้อมนำไปสู่ในทิศทางที่ดีนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีน ประจำเดือนตุลาคมนะคะ จงมีความสุขความสำเร็จความโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานและก็การเงินนะคะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรุ่งโรจน์ รุ่งเรืองและร่ำรวยนะคะ